สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟีฟ่า ออนไลน์ 3 ทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูว่ามีการอัปเดตอะไรกันเกิดขึ้นนะฮะ แลกเชลสะสมนะรับโอลิเวอร์คานบวก1ไปเลยนะ เป็นก็ยูโร legend นั่นเองนะ อันแรกก็ แลกเป็น cash ครบ150เชลนะฮะ หรือ100 บาทนั่นเอง ก็ลุ้นรับบวก0หรือบวก1นะส่วน ชุดที่2ก็ ครบ450เชลหรือว่า300 บาทนะฮะรับไปเลยบวก1นั่นเอง นะฮะ <coughs> คร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในเกมว่า มีอะไรบ้างแต่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องเป็นของแถมของคนที่เติม ซื้อ VIP เลยนะ ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ป้า มาแล้ว มันจะเป็นไอเทมเดี๋ยวเก็บพวกนี้เข้าก่อน นี่เลย โอลิเวอร์คานนะ บวก1บวก0กับบวก1อ่ะเราลองใช้บวก0กับบวก1ดูก่อนสิ ถ้าดวงดีก็จะได้บวก1นี่ไง2,567 ล้านนะอันนี้ก็บวก1เลยนะ เท่ากับเราได้2ตัวนะ ถือว่าอย่างนี้ถือว่าดวงดีนะ นี่เลย2ตัวนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าณเวลานี้นะฮะ ในตลาดเนี่ย มันจะมี เท่าไหร่836ตัวนะฮะณ เวลานี้นะครับบวก2มี57ตัวนะครับ โอลิเวอร์คานนะ ก็แบบว่าถ้าใครเติม VIP ผมว่าน่าเอาไปใช้นะเพราะว่าโดย stat เนี่ย โอเคอยู่แล้วนะฮะเยอะอยู่เห็นไหม คุณสมบัติอะไรนี่แบบ มีทั้ง กระโดด อ่านเกม มีไหมอ่านเกมกิริยาทุกอย่าง ไปลองดูได้นะครับ อันไหนลองดูดิว่าถ้าเข้าไปในส่วนของ คลับเนี่ย มันจะได้เข้าคลับเท่าไหร่ โอ้โห เลิกเถอะ256 ล้านเลิกเถอะพี่ เลิกวางนะฮะ เอาไว้ประดับทีมได้นะฮะผมตัวไม่ได้ถูกๆนะ 2,000 กว่าล้านเนี่ยนะฮะ แต่ประเด็นคือมันแลกเปลี่ยนไม่ได้ถ้ามันแลกเปลี่ยนได้ผมว่าจะเป็นอะไรที่แบบพีคมาก นักเตะเข้าเซิร์ฟบึมแน่นอนนะฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้เติม VP ก็ ลองกดไปดูว่า300กำลังดีนะสวยๆนะฮะ ก็ ได้ซื้อ VP ด้วยได้นักเตะแถมมาใช้งานด้วยนะแถมใช้ได้เลยด้วยนะพออัพเลเวลปุ๊บใช้ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะ ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ